ถ้าคุณรู้สึกว่าควบคุมจิตใจได้ดีแล้วนะคะ คุณจะเริ่มสังเกตตัวเองสิว่า คุณจะมองทุกอย่างเป็นบวก คุณจะรู้สึกขอบคุณ คุณจะรู้สึกไม่ขาดอ่ะ คุณจะรู้สึกว่า appreciate คือชื่นชม รู้สึกยินดี ที่เห็นคนประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เป็น feeling แบบอิจฉา คุณจะรู้สึกยินดีที่ไม่ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันแย่ๆกับคุณแค่ไหนอ่ะ แต่คุณได้เอาประสบการณ์นั้นมาเรียนรู้ว่าสิ่งนี้มันคือโอกาสที่ทำให้ฉันได้พัฒนาตัวเองนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เรามองแต่โลกที่มันแบบคับแคบ มีจิตใจที่คิดลบนะคะ มันทำให้เรานะมองเห็นอะไรเราก็เจอปัญหา เขาถึงบอกว่าความแตกต่างของคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ กับคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ต่างกันอย่างเดียวเลยคือวิธีคิด วิธีมองเหตุการณ์ต่างๆ คนประสบความสำเร็จมองว่าเฮ้ยโอเค มันคือโอกาสที่ทำได้เรียนรู้ มหาเศรษฐีเขามองว่าสิ่งนี้แหละ มันคือโอกาสของฉันที่ฉันจะได้เติบโตที่ฉันจะได้เป็นคนที่มั่งคั่งมากขึ้น แต่คนทั่วไป คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ คนที่ชีวิต ทำไมชีวิตฉันแย่อย่างนี้ ชีวิตฉันมีแต่ขาลงขาลง เพราะว่าในจิตใจของเขาค่ะ มันไม่มีความสุข จิตใจของเขามีแต่เรื่องลบๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณมีเรื่องแต่เรื่องลบๆเนี่ยโลกภายนอกหรือเหตุการณ์ต่างๆของคุณรอบตัวคุณค่ะ แม้ว่าคนอื่นจะมองว่าดี แต่ตัวคุณนั้นก็ยังมองว่าลบอยู่ดีนะคะ นี่แหละคือความสำคัญของข้อแรกนะคะ ที่เรื่องของว่าเราเนี่ยจะต้องฝึกควบคุมจิตอย่างไรนะคะ ให้มันบรรลุผล ถามว่าแล้วไอ้ความคิดลบเนี่ยมันมาจากไหนรู้ไหม ความคิดลบมาจากการที่คุณเนี่ยไม่ได้เทรนตัวเอง ถ้าคุณ train ตัวเองนะคะ ฝึก train ตัวเองอยู่เสมอ ให้ชื่นชมคนอื่น ให้ขอบคุณ ให้รู้สึกดีกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีอ่ะ เหมือนคุณขอบคุณเงิน100บาทที่มีอยู่ในกระเป๋าอ่ะ ถึงแม้ว่าเฮ้ยเนี่ยมันจะมีใบเนี้ยใบสุดท้ายแล้วในชีวิตเนี้ย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกขอบคุณชื่นชมมัน คุณจะมีแรงที่จะไปหาใบอื่นอ่ะ เงินอื่นอ่ะ เพิ่มเติมมากขึ้น แต่ถ้าคุณมองว่าเฮ้ยชีวิตเนี่ยไม่มีอะไรดีเลยอ่ะ อันนั้นก็ไม่มี อันนั้นก็ไม่มี อันนั้นก็ไม่มีอย่างเขา อันนั้นโอ้โหเพื่อนก็เพิ่งไปถอย iPhone มาใหม่ ฉันเนี่ยไม่มีตังค์เลย เมื่อพูดประโยคนี้นะคะ สมองมันสั่งการแล้วว่า เฮ้ยโอเค ฉันเศร้านะ ฉันขาดแคลนนะ มันก็จะไปเสาะแสวงหาเหตุการณ์ต่างๆ หรือว่ามันก็จะทำให้ชีวิตของคุณนั้นนะคะ ดึงดูดเรื่องแบบนั้นเข้ามานะคะ